สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านนะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหุ้นฮั่งเส็งเช้าบ่ายวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้อง ก่อนไปคำนวณ สิบเก้า นะคะ เราดู สิบแปด ก่อนนะคะพี่น้องค่ะเข้าหรือหลุดนะคะ สิบแปด นะคะ จะให้เด่นรอบเช้า ห้า และ สี่ เด่นรอบบ่าย สี่ และ สาม รอบเช้ามาบน เก้าศูนย์สี่ ล่าง หกศูนย์ เข้าเด่น สี่ เข้าคู่ สี่ศูนย์ นะคะ รอบบ่ายจะให้เด่น สี่ และ สาม บนมา แปดศูนย์ศูนย์ ล่าง สามหก เข้าเด่น สาม เข้าคู่ สามหก นะคะ มาต่อนะคะพี่น้องคะวันที่ สิบเก้า นะคะ วันที่ สิบเก้า นะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ เก้า และ แปด ค่ะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะ เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปด แปด นะคะ แปดเจ็ด แปดหก แปดศูนย์ แปดสี่ แปดห้า แปดหนึ่ง เด่นบ่ายนะคะ เด่นบ่ายอยู่ที่ เจ็ดและหกนะคะ เจ็ดนะคะ เจ็ดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดห้า หกนะคะ หกเก้า หกแปด หกศูนย์ หกสาม หก สองนะคะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเช่นเคยค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้อง เก้าแปดเจ็ดหกนะคะ เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าแปด แปดก็แปดเจ็ด แปดหกนะคะ เจ็ดด้านล่าง เจ็ดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดหก นะคะ หกก็หกเก้านะคะนะคะ หกแปดนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับ หุ้นฮั่งเส็งวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มาดูเลขเด่นประจำวันเลยแล้วกันเนาะค่ะเนาะ เลขเด่นประจำวันคือเลขห้าและเลขศูนย์นะคะ เลขเบิ้ลประจำวันนั้น ห้าห้า นะคะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ